คุณครับ
มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องของการรับประทานอาหารช่วงเช้านะคะ
ครับ
บ้านฉันวันนี้จะมาเน้นย้ำถึงความสำคัญของอาหารเช้าค่ะ มีกลุ่มเยาวชนจากชุมชนวัดดวงแขกรุงเทพมหานครที่จัดกิจกรรมไปสำรวจอาหารและกับข้าวในช่วงเช้า เพื่อที่จะปลูกฝังการรับประทานอาหารเช้าให้กับเด็กๆในชุมชน พวกเขาใช้วิธีอย่างไรน่าสนใจอย่างไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนวัดดวงแขค่ะ
ปัจจุบันปัญหาเด็กไม่รับประทานอาหารเช้ามีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเด็กที่อยู่อาศัยในชุมชนแออัดเมือง เนื่องมาจากสภาพความเป็นอยู่และวิถีชีวิตที่ต้องรีบเร่งของผู้ปกครอง ชุมชนวัดดวงแขข้างสถานีรถไฟหัวลำโพง เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ประสบปัญหานี้
ถ้าเป็นชุมชนวัดดวงแขก็ผู้ปกครองที่นี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลเด็กๆเท่าไหร่
ก็กินบ้างไม่กินบ้าง เพราะว่าบางครั้งร้านเขาก็ไม่เปิด บางวันก็เปิด บางวันก็ไม่เปิด ตังก็มีไม่ค่อยพอไว้กินข้าวตอนกลางวัน ครับเลยไม่ค่อยได้กินอาหารเช้า ก็บางวันก็หิวอยู่บางวันก็ไม่ค่อยหิวอะครับ
แล้วเราเรียนรู้เรื่องปะ
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะบางวันก็ฟังไม่ค่อยได้ฟัง
กลุ่มเยาวชนในชุมชนวัดดวงแขจึงมีแนวคิดปลูกฝังการทานอาหารเช้าให้แก่น้องๆ ผ่านกิจกรรมที่พวกเขาจัดขึ้น
กิจกรรมแรกพวกเราจะให้ น้องๆมาวาดรูปเกี่ยวกับอาหารตอนเช้าอาหารเช้าที่พวกเราที่เรากิน แล้วก็มีพยาบาลมาดูภาพวาดที่ อาหารเช้าที่เรากินนั้นถูกหลักโภชนาการไหม ส่วนกิจกรรมที่2คือพวกเราชวนพี่ๆมาช่วยสอนถ่ายรูปอาหารที่ให้มันดูน่ากิน เพื่อจะนำไปสำรวจแล้วก็ นำไปทำใน Mind Mapping ส่วนกิจกรรมที่3 พวกผมก็ได้ชวนเด็กๆมาลงสำรวจร้านอาหาร ว่าได้รู้ว่ามีร้านอาหารไหนบ้าง แล้วก็สำรวจว่าเวลาในการขาย ราคาที่ตั้งที่ไหนเพื่อจะได้นำไปรับประทานได้เสร็จแล้วก็กลับไปทำ Mind Mapping ในร้าน อาหารในชุมชน
เวลาจะกินอาหารเช้าเงี้ยก็จะไม่ค่อยรู้พอมีกิจกรรมเรื่องอาหารก็เด็กๆก็จะได้รู้ว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นยังไงมั่งกินไข่ได้อะไรมั่งกินผักได้อะไรมั่งรู้ว่า อาหารแบบไหนควรที่จะต้องกินข้าวเหนียวหมูย่าง อย่างเงี้ยก็เป็นแบบหนึ่ง ที่เด็กในชุมชนที่เข้าร่วมในกลุ่มจะรู้ว่าที่เขาได้กินแล้วรับประโยชน์อะไรมั่ง
ก็ได้รู้ว่าอาหารเช้า มีความสำคัญมาก มันมีประโยชน์ต่อสมอง แล้วหนูก็ได้รู้อีกว่าแถวบ้านอ่ะ <laughs> มีอะไรกินบ้างตอนเช้า แล้วสามารถเดินไปกินทัน ส่วนหน้าโรงเรียนก็ มันมีแต่อาหารพวกอาหารขนม ที่ไม่น่ากิน ก็กินอาหารเช้าแถวบ้านดีกว่า
นักข่าวพลเมือง กลุ่มเยาวชนชุมชนวัดดวงแข รายงาน